สี่สิบเจ็ด อาหารที่ช่วยบำรุงสายตาได้อยู่ใกล้ๆตัวคุณ มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบ นะคะ ซึ่งเนื้อหาจะต่อจาก อี พี ที่ สี่สิบเก้า เพราะว่า อี พี ที่ สี่สิบเก้า คือเนื้อหาของการเป็นโรคตาแดง และอาจจะต้องใช้ตัวบำรุงสายตาก็คือมา อี พี ก็คือวิดีโอคลิปนี้นั่นเองนะคะดังนั้นอาหารที่บำรุงสายตาห้ามพลาดเลยค่ะ ตั้ง สี่สิบเจ็ด อย่างอยู่ใกล้ตัวทุกท่าน เยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วก็ถ้าท่านรู้ท่านสามารถทำนวัตกรรมอาหารเป็นยาได้นะคะ ซึ่งอาหารที่จะช่วยบำรุงสายตานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอาหารทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสีแดง ช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตานะคะ สีเหลืองช่วยป้องกันแสงที่มีผลต่อดวงตานะคะที่ทำให้ดวงตาอ่อนล้าได้ สีส้มป้องกันการเกิดโรคตาบอด หรือตาฟางในตอนกลางคืนนะคะ ส่วนสีเขียวป้องกันต้อกระจกนะคะ ไม่ให้เกิดขึ้นง่ายนะคะ กับ กับประสาทตาของเรานะคะ สีม่วงยับยั้งปัญหาของตาเสื่อมนะคะ ในผู้สูงวัยนะคะ ดังนั้นผักห้าสีจำเป็นมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นหลักการหนึ่งที่เราควรรู้จักการบริโภค แต่วันนี้จะมาเน้นที่วิตามิน เอ ก่อนนะคะ ว่าอยู่ในอาหารตั้ง สี่สิบสี่ รายการนะคะ แล้วก็เรารู้จักซะด้วย คราวนี้เป็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ท่านสามารถแชร์ต่อให้คนอื่นรู้ได้ค่ะ สี่สิบเจ็ด อาหารที่บำรุงสายตาแบบขั้นเทพที่คุณรู้จัก อันดับหนึ่งเบอร์หนึ่งก็คือแครอท แครอท หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะมีปริมาณวิตามิน เอ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไมโครกรัมมีเบต้าแคโรทีนสูงถึง แปดพันสองร้อยแปดสิบห้า ไมโครกรัม ดังนั้นศักยภาพของดวงตามีประสิทธิภาพมากถ้าเราได้ทานแครอทนะคะ แล้วก็ที่สำคัญชะลอการเสื่อมของจอประสาทตา ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตานะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจก ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืนได้ด้วยนะคะ ผักตัวที่สองนะคะก็คือ วอเตอร์เครส นะคะ ช่วยบำรุงสายตา เป็นผักที่บำรุงไปด้วยวิตามิน เอ ยังมีสารลูทีน เบต้าแคโรทีน ช่วยยับยั้งนะคะ ความเสี่ยงต่อโรคตา ชะลอความเสื่อมของจอประสาทตา ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตานะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดต้อกระจก และยังมีสังกะสีที่ช่วยเพิ่มศักยภาพในการมองเห็นช่วงกลางคืนให้ด้วย ป้องกันตาตาฟางนะคะ ตาฝ้าฟางในช่วงกลางคืน หรือป้องกันตามัวได้ในที่ที่มีแสงน้อยนะคะ ผัก วอเตอร์เกส ของเรานะคะ ต่อไปก็คือใบเหลียง ใบเหลียง หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะมีวิตามิน เอ สูง หนึ่งพันแปดสิบเก้า ไมโครกรัม นอกจากนั้นยังช่วยบำรุงผิวพรรณ บำรุงสายตานะคะ ช่วยการมองเห็นโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่แสงสว่างน้อย ตามัวตาฝ้าฟางช่วยได้หมดนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายทำงานได้ปกติมากขึ้น เพราะยังมีสารอื่นๆอีกนะคะ ที่ช่วยเสริมศักยภาพการทำงานของภูมิต้านทานในร่างกายค่ะ ต่อมาลูกพลับ ลูกพลับเนี่ยจะมีลูทีนแล้วก็ซี ซีแซนทีนนะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อดวงตานะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดต้อกระจกนะคะ โรคจุดรับภาพเสื่อม ตาฝ้าฟางนะคะ ลูกพลับแห้งเนี่ยมีมีวิตามิน เอ สูงมากกว่าลูกพลับสดถึงสามเท่า ดังนั้นนะคะ ในการแก้ปัญหาสายตาเกิดจากโรค โรคความเสื่อมจากการใช้โทรศัพท์มากเกินไป หรือจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์มากเกินไป ลูกพลับจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยป้องกันนะคะ ปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะเสาวรสค่ะเสาวรสหนึ่งร้อยกรัมจะมีวิตามิน เอ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ไมโครกรัม แล้วก็ยังมีสารฟลาโวนอยด์นะคะ แล้วก็ยังมีเบต้าแคโรทีนอีกนะคะ ป้องกันเซลล์ประสาทตาถูกทำลาย แล้วก็บำรุงสายตา ป้องกันอาการเมื่อยล้านะคะทำให้ดวงตาสดใสแข็งแรง อันดับที่หกผักแพวนะคะ ผักแพวบ้านเรานะคะ มีวิตามิน เอ แล้วก็ยังช่วยป้องกันนะคะ การเกิดต้อกระจก บำรุงสายตาไม่พอนะคะ ในผักแพวหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมีวิตามิน เอ สูงถึง แปดพันหนึ่งร้อยสิบสอง ไมโครกรัม ถือว่าสูงมากนะคะ ในขณะที่ผักบุ้งมี หกพันสามร้อย ไมโครกรัมประมาณนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของผักบุ้งด้วยเหมือนกันนะคะพริกหวานนะคะ พริกหวานแดงมีเบต้าแคโรทีนสูงที่สุดรองลงมาคือพริกหวานสีเหลือง ช่วยบำรุงสายตา ช่วยในการมองเห็น ป้องกันโรคเกี่ยวกับสายตา ผักกูดนะคะ มีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ ผักกูดนี่เราจะรู้จักดีนะคะ แล้วก็มีตัวที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วเบต้าแคโรทีนเนี่ยจะย่อยสลายนะคะ นะคะ ช่วย แล้วจะได้วิตามิน เอ นะคะ เบต้าแคโรทีนที่ย่อยสลายแล้วจะได้วิตามิน เอ นี่คือหลักการของการถนอม เปลี่ยนศักยภาพของการมองเห็นนะคะ ในดวงตา ชะลอความเสื่อมของจอประสาทตา ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตา แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกนะคะก็คือผักกูดนะคะ เราไปนึ่งนะคะ หรือไปลวก เราก็ต้องน็อกน้ำเย็นนะคะ เราถึงจะได้สารอาหารเหล่านี้สมบูรณ์แบบนะคะ คราวนี้ก็มีตัวที่เก้านะคะสำหรับอาหารที่เราหาทานได้ง่ายนะคะ ก็คือ เชอรี่นะคะ เชอรี่เนี่ยจะเหมือนผักขึ้นช่ายนะคะ มีสารเบต้าแคโรทีน แล้วก็ให้สารอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง มีเบต้าแคโรทีนนะคะ เมื่อย่อยสลายแล้วก็เป็นวิตามิน เอ เหมือนที่เราทราบ จะช่วยให้การมองเห็น แล้วก็ดวงตาเรามีประสิทธิภาพดีขึ้น ชะลอความเสื่อมจากจอประสาทตา ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตาได้นะคะ ต่อมาเป็นปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอนเนี่ยอุดมไปด้วยโอเมก้าสาม กรดไขมัน ดี เอช เอ ที่ช่วยรักษาโรคตาแห้ง บำรุงสายตาได้ดี ช่วยบรรเทาอาการอักเสบและลดความเจ็บปวดได้นะคะ จากการใช้ดวงตามากเกินไป ช่วยบำรุงประสาท แล้วก็แก้ปวดไมเกรนได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเนื้อปลาแซลมอนของเรา ต่อมานะคะเป็น ผักตระกูลผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ เป็นผักผลไม้ กลุ่มนี้นะคะตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่มัลติเบอร์รี่ลูกหม่อนนะคะแบล็คเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่นะคะล้วนให้สารซีแซนซีแซนทีนนะคะซึ่งเป็นตัวกรองรังสีจากแสงแดดนะคะแล้วก็ปกป้องจอประสาทตาไม่ให้ถูกทำลายด้วยแสงสีฟ้าเร็วนักนะคะแล้วยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงดวงตาลดการเกิดต้อกระจกนะคะเราเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะเป็นตระกูลผลไม้นะคะที่อุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วก็มีประโยชน์จากวิตามินอ ีด้วยนะคะต่อมาก็คือมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงเนี่ยมะเขือม่วงนะคะซึ่งมีสาร แอนโทไซยานินนะคะมะเขือม่วงหรือมะเขือยาวของเราเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันและยับยั้งไม่ให้เกิดการสะสมของสารสีที่ทำให้ดวงตาพร่ามัวนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ผักโขมนะคะร้อยกรัมเนี่ยจะมีวิตามิน เอ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ไมโครกรัมแหล่งของวิตามิน เอ ที่หาได้ง่ายในผักโขมนะคะแล้วก็นอกจากนั้นในผักโขมยังมีรูทีนกับซีแซนทีนช่วยเป็นส่วนประกอบสำคัญของจุดรับภาพนะคะของจอประสาทตาทำให้เลนส์ตาเราเนี่ยมองเห็นชัดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ขุ่นมัวเร็วนะคะ ผักโขมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการอักเสบของเซลล์นะคะป้องกันมะเร็งได้แล้วก็นอกนั้นก็คือช่วยบำรุงสายตาอย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนต่อไปก็คือพริกหยวกนะคะพริกหยวกแตกต่างจากพริกหวานนะคะพริกหยวกเนี่ยจะมีวิตามิน เอ สูงก็เป็นวิตามินที่ดีต่อดวงตานะคะแล้วก็ยังมีสารเบต้าแคโรทีนช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตาลดความเสียจากการ ความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกนะคะก็ช่วยในการมองเห็นมากขึ้นในช่วงกลางคืนด้วย ทำให้ภาพการมองเห็นชัดขึ้นปรับสายตาต่อแสงน้อยๆได้เร็วขึ้นนะคะก็คือพริกหยวกนะคะต่อมาไข่เป็นอาหารบำรุงสายตาที่ดีมากไข่ขาวเนี่ยมีโปรตีนสูงนะคะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนไข่แดงเป็นแหล่งของรูทีนนะคะซีแซนทีนแล้วก็ซิงค์ธาตุเหล็ก ที่ช่วยลดแล้วก็ชะลอความเสื่อมนะคะของจอประสาทตานะคะแล้วก็ช่วยบำรุงเซลล์ลูกตาทำให้ดวงตาเราแข็งแรงอยู่เสมอนะคะดังนั้นอาหารแต่ละมื้อควรมีไข่ด้วยนะคะ อะโวคาโด อะโวคาโดเป็นซุปเปอร์อาหารเลยนะคะที่อัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายนะคะมีทั้งรูทีนเบต้าแคโรทีนป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตาแล้วก็ช่วยบำรุงสายตาป้องกันอาการตาตาพร่าหรือตาฟางนะคะในช่วงกลางคืนที่แสงน้อยได้ด้วย นะคะสิบหกอย่างแล้วนะคะอัลมอนด์นะคะมีวิตามิน อี สูงช่วยชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาเนื้อปลานะคะเนื้อปลาที่มีไขมันสูงนอกจากเมื่อกี้ปลาแซลมอนก็จะมีปลาทูน่าปลาแมคเคอเรลปลาสวาย ปลาเหล่านี้จะมีกลุ่มกรดไขมัน ดี เอช เอ ซึ่งเป็นไขมันชนิดเดียวกันกับที่เรตินาหรือจอประสาทตาเราต้องการนะคะกรดไขมันตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูให้ดวงตาของเรากลับมาสดใส มีน้ำหล่อเลี้ยงดวงตาเพิ่มมากขึ้น แล้วป้องกันอาการตาแห้งได้ด้วยค่ะ ต่อไปก็คือกล้วยอ่าเป็น เป็นผลไม้ที่หาง่ายนะคะ มีโพแทสเซียมสูงทำงานร่วมกันกับโซเดียมนะคะ เพื่อรักษาสมดุลในร่างกายของเรานะคะทำให้ดวงตาของเราชุ่มชื้นอยู่เสมอลดอาการตาแห้งนะคะได้ ต่อมานะคะ ก็คือ ชาร้อนนะคะ ชาเนี่ยกลุ่มชาทั้งหลายเนี่ยนะคะ ถ้าเราเอามา ใส่น้ำร้อนแล้วก็ดื่มนะคะ แทนน้ำเปล่าก็จะมีสาร ฟีโนมินอลนะคะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ดวงตาแข็งแรง ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาทตา ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดต้อกระจกนะคะ ต่อไปก็คือมะม่วงสุกนะคะ ช่วยบำรุงแล้วก็รักษาสายตา เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีนนะคะ มากมายอยู่ในมะม่วงสุกนะคะ สารสีเหลือง มันเทศค่ะ มันเทศมีวิตามิน เอ สูงมากนะคะ ช่วยบำรุงสายตาป้องกันต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม โรคต้อหิน ป้องกันตาแห้ง ยับยั้งการติดเชื้อบริเวณดวงตาที่ทำให้เกิดตาอักเสบนะคะ สามารถที่จะช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ในมันเทศนะคะ เป็นพืชตระกูลหัวนะคะ มีปริมาณไฟเบอร์ในมันเทศเนี่ยนะคะ ไม่เยอะนะคะ ต่อมาคือผักบุ้งนะคะ เหมือนที่กล่าวไว้ ผักบุ้งมีแคลเซียมและเบต้าแคโรทีนค่อนข้างสูงนะคะ ใครอยากสายตาดีทานผักบุ้งสมัยก่อนเราจะพูดอย่างนี้นะคะ ช่วยบำรุงสายตารักษาอาการตาต้อตาฝ้าฟาง ตาแดง สายตาสั้น อาการคันในตาบ่อยๆนะคะ ต่อมาผักที่ ยี่สิบสี่ ก็คือฟักทอง มีวิตามิน เอ สูง ช่วยบำรุงและรักษาสายตาได้ค่ะ พืชตัวที่ ยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นผักตำลึงค่ะ หาง่ายมากในผักตำลึง หนึ่งร้อย กรัม หรือ หนึ่ง ขีด จะมีวิตามิน เอ อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบห้า ไมโครกรัม ผักตำลึงเนี่ยจะเป็นผักใบเลื้อยที่พบตามรั้วบ้านนะคะ มีคุณค่าทางอาหารสูงดีต่อระบบการย่อยอาหาร และเต็มไปด้วยสรรพคุณที่มีประโยชน์มากมาย อีกทั้งยังเป็นวิตามิน เอ ที่ช่วยเสริมการมองเห็น ช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระอย่างสารเบต้าแคโรทีนนะคะ ก็จะเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ด้วยที่บำรุงสายตานั่นเองนะคะ ต่อมาคือผักคะน้าค่ะ เป็นผักที่หาทานง่ายนะคะ แล้วก็ยังมีประโยชน์ในการบำรุงสายตา ช่วยป้องกันจอประสาทตาเสื่อมก่อนวัย และช่วยในการมองเห็น มีลูทีน มีซีแซนทีนนะคะ มีวิตามินซีที่ช่วยป้องกันการเกิดจ้อต้อกระจกตาได้อีกด้วยนะคะ ต่อมาเป็นผักลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นมะเขือเทศนะคะ ลูกสีแดงๆนะคะ มีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีนสูงมาก วิตามินซีเนี่ยช่วยลดความเสื่อมของโรคจอประสาทตาไม่พอแล้วยังป้องกันการเกิดต้อกระจกนะคะ เบต้าแคโรทีนช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์จอประสาทตา ส่วนวิตามิน เอ ก็ช่วยในการมองเห็น แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ผ่องใสได้นะคะ ต่อไปเป็นกะหล่ำดอกค่ะ ในช่อดอกสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ของกะหล่ำดอกเนี่ยจะมีวิตามินซีค่อนข้างสูง ช่วยในการชะลอความเสื่อมของเซลล์จอประสาทตา ป้องกันการเกิดจอประสาทตาเสื่อมได้ นะคะ แล้วก็การเกิดต้อกระจกได้อีกด้วยทำให้เส้นเลือดฝอยที่ทำหน้าที่ส่งเลือดไปเลี้ยงยังจอประสาทตาและเลนตาเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นลำดับที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็คือบรอกโคลีบรอกโคลีเนี่ยผักจะคล้ายๆดอกกระหล่ำแต่ดอกจะมีสีเขียวเข้มบรอกโคลีนับเป็นผักสีเขียวที่มีวิตามินซีสูงมาก ช่วยชะลอการเกิดต้อกระจก แล้วก็บำรุงเส้นเลือดฝอยในดวงตาของเราให้แข็งแรง อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ มีรูทีน มีซีแซนทีนนะคะในบรอกโคลีที่ช่วยบำรุงสายตานะคะทำให้ดวงตาเราสดใสมากขึ้นนะคะ เห็นชัดขึ้นนะคะ น้ำหล่อเลี้ยงตาดีขึ้นนะคะ กลุ่มบรอกโคลีต่อมาเป็นหน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยจะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ นะคะ ที่ช่วยในการมองเห็นในที่มืดนะคะ มีวิตามินซีที่ชะลอความเสื่อมของการเกิดต้อกระจก และความเสื่อมของจอประสาทตา แล้วก็มีวิตามิน อี ที่ช่วยปกป้องดวงตาของเราจากแสงแดดอีกด้วยนะคะ ต่อมาเป็นกลุ่มของ ผักริมรั้วต่อไปนะคะ ก็คือชะอม ชะอมเนี่ยหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งขีด มีวิตามิน เอ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไมโครกรัมนะคะ ชะอมไข่ทอดเนี่ยนะคะ เป็นเมนูสุดฮิตนะคะ ทานกับน้ำพริกปลาทูนะคะ ก็ช่วยบำรุงสายตาได้ หาง่ายนะคะ มีทุกฤดูกาลนะคะสำหรับชะอม แล้วก็ผักต่อมาก็คือกระถิน คำว่ากระถินริมรั้วนะคะ ก็นำมาจิ้มกับน้ำพริกเนี่ยจะอร่อยที่สุดนะคะ ในกระถินมีวิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงจอประสาทตานะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่มากทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นผักบ๊วยเล้งนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งของวิตามิน อี นะคะ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารที่ดีต่อสุขภาพ ใบขี้เหล็กค่ะ ใบขี้เหล็กเนี่ยช่วยในการนอนหลับได้ด้วยนะคะ ใบขี้เหล็กเนี่ย ชะลอความเสื่อมของเลนตานะคะ แนะนำนะคะว่าใบขี้เหล็กผักพื้นบ้านที่มีรสขมเนี่ยนะคะ มีเบต้าแคโรทีนอยู่ค่อนข้างสูงเลยนะคะ ผักเคลนะคะ ผักเคลเนี่ยก็คือตัวบำรุงผิวพรรณบำรุงสายตานะคะ มีรูทีนอยู่ค่อนข้างเยอะปกป้องสายตาทำให้สายตาแข็งแรงนะคะ ลดอาการปวดล้าของดวงตาจากการใช้งานหนักได้นะคะ ลำดับที่ สามสิบหก นะคะ เป็น red oak ค่ะ red oak มีวิตามิน เอ สูงมากนะคะ red oak เนี่ยช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาใน red oak หนึ่งขีดจะมีวิตามิน เอ อยู่ หกร้อยสามสิบเจ็ด ไมโครกรัม ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตานะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจก ผักต่อมาคือผักคอสนะคะ ผักคอสนี่จะมีสารรูทีนแล้วก็ซีแซนทีนค่อนข้างสูงนะคะ ถึง สองพั พันสามร้อยสิบสอง ไมโครกรัม ซึ่งซึ่งช่วยบำรุงสายตานะคะ แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเบต้าแคโรทีนสูงถึง ห้าพันสองร้อยยี่สิบหก ไมโครกรัม ซึ่งช่วยป้องกันเซลล์ประสาทตาถูกทำลายนะคะ ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ป้องกันอาการเมื่อยล้านะคะทำให้ดวงตาเราสดใสแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ ก็มีศักยภาพในการใช้ดวงตาได้นานขึ้นนะคะลำดับที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบเจ็ด เนี่ยเราจะหาง่ายๆที่ริมรั้วเราก็ได้แต่ตบท้ายด้วยผลไม้นะคะ บางทีนะคะผักบางอย่างคู่ครัวของเราเนี่ยก็มีประโยชน์แล้วก็มีวิตามิน เอ สูงเช่นกลุ่มใบกะเพราแดงนะคะมีวิตามิน เอ สูงถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ ไมโครกรัม ผักชีลาวนะคะ หนึ่งพันสามร้อยหก ไมโครกรัม ใบยี่หร่านะคะมีวิตามิน เอ สูงถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ไมโครกรัม ใบแมงลักมีวิตามิน เอ สูงถึง หนึ่งพันหกสิบหก ไมโครกรัม ผักเชียงดานะคะมีวิตามิน เอ เก้าร้อยแปดสิบสี่ ไมโครกรัม ผักหวานนะคะก็มีวิตามิน เอ สูงถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ไมโครกรัมนะคะ ยอดฟักข้าวนะคะมีวิตามิน เอ สูง เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ไมโครกรัม ผักกาดหอมมีวิตามิน เอ สูง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ไมโครกรัม บ๊วยอบแห้งนะคะ ก็จะหาซื้อได้ง่ายอยู่นะคะ ในกรณีที่คนชอบทานเล่นนะคะ ก็มีวิตามิน เอ สูงเหมือนกันนะคะ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ไมโครกรัม สุดท้ายก็คือแคนตาลูปค่ะ ในแคนตาลูป หนึ่งร้อย กรัมหรือ หนึ่ง ขีด มีวิตามิน เอ สูง สามร้อยสามสิบแปด ไมโครกรัมนะคะ นี่คือกลุ่มพืชผักทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ที่สามารถตามหาวิตามิน เอ เพื่อมาช่วยฟื้นฟูศักยภาพของดวงตาได้ค่ะ ปริมาณวิตามิน เอ ที่เราได้รับต่อต่อวันนะคะ ก็ประมาณ เก้าร้อย ไมโครกรัมนะคะ แต่ไม่ให้เกิน สามพัน ไมโครกรัมต่อวันนะคะ ดังนั้นแหล่งอาหารที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นว่าแค่ขีดเดียวก็มีปริมาณวิตามิน เอ เป็นพันแล้วก็มีนะคะ อาหารที่มีวิตามิน เอ เยอะนะคะ ก็กลับไปสรุปให้ฟังก็คือกลุ่มผักทั้งหลายที่มีสีส้มสีเขียวสีเหลือง กลุ่มฟักทองข้าวโพดแครอทมีหมดนะคะ ถ้าได้รับวิตามิน เอ เกินเป็นอันตรายไหมก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ปวดเวียนศีรษะตาผ้ามัว ก็เสียสมดุลในการทำงานของกล้ามเนื้อได้นะคะทำให้ไม่มีแรงนะคะ แต่ถ้าได้รับวิตามิน เอ อย่างเหมาะสมก็ทำให้สายตาเราดีนะคะ แก้ไขปัญหาข้อบกพร่องของสายตาจากการทำงานหนักหรืออ่อนล้าได้นะคะ ช่วยในการกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกายได้ด้วยนะคะ วิตามิน เอ แล้วก็ช่วยในการเจริญเติบโตของกระดูกและฟันนะคะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ของเซลล์ผิวหนังทำให้ผิวสวยใสชะลอวัยได้ นะคะ แต่ก็ต้องระวังในคนท้องเหมือนที่บอกนะคะ ว่าของคนท้องเนี่ยได้แค่ เจ็ดร้อย ไมโครกรัมนะคะ ต่อวันก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเกินไม่ได้จะมีปัญหาเรื่องการทำให้เด็กในครรภ์พิการหรือแท้ง ได้นั่นเองนะคะสำหรับ รายละเอียดของกลุ่มวิตามินนะคะ ก็เหมือนที่กล่าวมานะคะ ก็อยากฝากไว้นะคะว่าเป็นเนื้อหาต่อจากคลิปวิดีโอนะคะ อี พี ที่ สี่สิบเก้า เรื่องของโรคตาแดงนะคะ เราก็มาเจออาหารบำรุงในวิตามินในคลิปนี้นะคะ คลิปที่ ห้าสิบ นะคะ เพื่อปกป้องดวงตาของทุกๆท่านนะคะ ให้มีศักยภาพมากขึ้น แค่หยิบอาหารที่อยู่รอบตัวมาเป็นตัวบำรุงสายตาบ้าง เพราะว่าก็รู้กันอยู่นะคะ ว่าช่วงนี้ทุกคนใช้สายตากันเยอะนะคะ ทั้งจ้องหน้าจอนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการเหนื่อยล้านะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ เราต้องใช้ประโยชน์จากวิตามิน เอ ให้มากที่สุดเพื่อให้เกิดความสวยใสด้วยนะคะ เสริมศักยภาพของเซลล์ผิวหนังเราด้วยนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ถ้าคิดว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะคะ ถ้าใช่ก็ฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นสะพานบุญส่งต่อสิ่งดีๆ และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ข้อมูลนะคะ แล้วก็สอบถามกันได้นะคะ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมของเนื้อหาทั้งหมดนะคะ เข้ามาได้นะคะที่ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ